เอาไปหน่อยลงไป หน่อยลงไป
สวยๆแบบนี้มีใครชอบไหมครับ
บอกที่หลวงให้หน่อยลงไปดิ
ราคาถูกๆนะครับ เทอร์โบเอกซาวนะครับ
หก
ตู้เป่าใบละ สองพัน บาทนะครับ
ยังบ่ได้เอาไปกันหมด
อันนี้เทอร์โบหน้าโค้งของน้องออม ใบละพันเก้า เย็บฮอนพร้อมดอก โครงปั๊มอบอ้อม
ถ้าสูงสินี่เลย
มาติน ตู้เปล่าไม้ เอ็ม ดี เอฟ ใบละ สี่ร้อยห้าสิบ บาท ครับ เสียงกลางคอลัมน์คู่ละ สามพัน บาทพร้อมดัง แหลมคอม สามสี่ กลาง หกจุดห้า นิ้ว สาม ดอก ฮอนคู่ละ หกพัน บาท มีสี่ตูด ตูดเป็นของนาโนวาครับ สภาพใหม่มาก ตัวนี้ตู้เอกซาวนะครับ ดอก สิบสอง นิ้ว เอ บี สิบสอง ของเอกซาวสวยๆพร้อมขาคู่ละ หกพัน บาท พร้อมใช้ ครับ ตู้เปล่าเอกซาวนะครับ ใส่แหลมตองแปด ได้ตากแปดคูณแปดได้นะครับ ขายใบละ สองพัน บาทนะครับ พร้อมสลักชุดแขนครบนะครับผม ใบละ สองพัน บาทตู้เปล่านะครับผม